สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มาส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้านะคะที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้มาไกลนิดนึงค่ะ ไม่นิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะคะในการส่งมอบลูกค้านะคะสำหรับลูกค้ารายนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าออนไลน์นะคะทาง YouTube นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
เราอยู่ที่ตลาดสดนะคะ ตลาดสดของอำเภอสัตหีบนะคะกำลังที่จะมารับดอกไม้ช่อดอกไม้นะคะ ให้กับลูกค้าอยู่
ตอนนี้ก็
รอ
รอจัดช่อ
รอช่อดอกไม้นะคะ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะคะ
เพื่อความ นอกจากรถสวยบริการที่ดีแล้วนะครับ
เซลล์ก็ต้องสวย โอ้ไม่ใช่ <laughs> ดอกไม้ก็ต้องสวย ด้วยนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ลงตัว
perfect ค่ะ เฮ้ยเหมือนรถเราเลยแก แทนแทนเสร็จแล้วได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว สวยไหม
ก็ดอกดอกกุหลาบขาวบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ใจต่อลูกค้า
เลิศ
ค่ะก็ขอให้รถคันนี้นะคะ ขนเงินขนทองร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีคันสามคันสี่คันห้าเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันข้าง
วันนี้นะคะเซลแคทมาส่งมอบรถรุ่นไหนกันนะคะ เรามาดูกันเลย ก็จะเป็น ตัว เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าหน้าหล่อๆคันนี้นะคะ คันนี้ก็ หน้าก็แต่งมาเต็มเลยนะคะ ยืดย้ำกันชน ล้อนะคะ ครอบดุมดาวมา เป็นรุ่นที่หาดุมดาวยากมากนะคะ แต่ก็อ้อนวอนให้ทาง โรงงานนะคะทำให้เป็นพิเศษเลยสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ก็สามารถจดเป็นป้ายปิกอัพได้นะคะ ก็ จะดียังไงก็สามารถวิ่งได้ในเมือง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าเป็นป้ายรถบรรทุกก็จะมีเวลานะคะ ก็จะติดเวลาว่ามีเวลาไหนบ้างที่สามารถวิ่งได้ ไม่สามารถวิ่งได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ เราสามารถจดเป็นป้ายเล็กได้เลยนะคะ ก็ทั้งคล่องตัวแล้วก็บรรทุกสินค้าได้เยอะนะคะ รุ่นนี้ก็จะคุ้มค่าเลยนะคะ ท่านไหนสนใจอยากได้รถบรรทุกน่ารักน่ารักแบบคันนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ต่อตัวถังเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบตู้อยู่ที่ธุรกิจของท่านอยู่ที่สินค้าของท่านนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามปรึกษาเซลแคทได้เลยนะคะ เซลแคทก็จะแนะนำรุ่นรถที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ตัวถังที่เหมาะสมที่สุดให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ อ่าสำหรับลูกค้านะคะสนใจรถบรรทุกนะคะ ก็สามารถสอบถามเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่ง ค่ะ